เจอแต่หมายสวยๆนะครับน่าโดนชะโดครับแต่ก็ เงียบไม่มีปลาขึ้นน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวลองตีนะครับ มันต้องลองอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะว่าปลามัน จับคู่กันหมดครับ น่ามีคอกชะโดมากเลย โดนชะโด ชะโดครับผม โดนจนได้ คนยกกล้องมาหน่อย ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้ว โหโดนจนได้ ปลากำลังจับคู่เลย โอ้โห เฮ้ย ปลาเดียวนะครับ ทำไมออกลายเยอะจังอะ วิ่งมาสวบเลย ปลาเดียว เหี้ย อุ้ยมัน ติดตรงค้างเฉยเลยอะ เอา ผมนึกว่าเล็กตอนแรกก็นึกว่าเล็กนะครับ ไม่เล็ก นี่ เกี่ยวคางนะครับนี่ดูดิ ตอนแรกน่าจะติดตรงปากกันแล้วครับแต่ว่า สะบัดมาติดคางเฉยเลยอะ ปลารู้สึกว่ามันจะเริ่มจับคู่กันอย่างที่บอกครับเงียบเลยไม่มีปลาไล่นะครับ ไม่เห็นอะไรเลยอะแต่ว่า ตีไปสักพักครับก็มัน มีออกมากัดครับก็จะถอดใจอยู่ละนี่ครับจะโดนครับ ไม่ใช่ลูกคอกนะครับไม่เห็นคอกเลย ปลาใกล้จะออกสีแล้วครับนะครับ โอ้ ก็เสียวหลุดนะครับ ตรงนี้หลุดจนระแวงครับกัดดีมากครับก็เนี่ยครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของผม อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็ลายเสร็จหมดแล้วครับผมก็เหลือแต่ผลิตนะครับขั้นตอนผลิตแล้วก็แบบ รอวางจำหน่ายครับก็อดใจรอนิดนะครับเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ทำนานมากนานจริงๆครับแล้วก็ มันต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแล้วก็แบบยังไงอะ ต้องเอาให้ดีที่สุดอะครับแล้วก็วางจำหน่าย นะครับ คันก็เป็นคันของ แอร์เกียร์นะครับไทเทเนียมนะครับนี่ครับ เวท 87 นะครับ คันสวยๆเหยื่อครับทีเล็กครับผม ก็น้ำหนัก อยู่ที่10 กรัมนะครับยาวอยู่ที่4 เซนนะครับนี่ครับ ตีไกลครับตะเบ็ดเบอร์ 2O ครับผม เอาไว้เล่นพวกชะโดปลาช่อนนะครับได้หมดเลยครับ แนวนักล่านะครับ เวลาวิ่งก็มีเสียงลูกปืนเคาะนะครับตัวนี้ติดค้างเฉยเลยอะ <laughs> โชคร้าย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมทีเล็ก สุดยอด